พื้นที่จังหวัดลำพูนนะคะล่าสุดค่ะได้มีการส่งทีมนักรบชุดขาวชุดที่ สิบสอง แล้วนะคะไปร่วมปฏิบัติภารกิจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมจังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่บริเวณสนามหน้าเสาธงโรงพยาบาลลำพูนนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะเป็นประธานในพิธีส่งบุคลากรทางการแพทย์หรือว่านักรบชุดขาวชุดที่ สิบสอง แล้วนะคะเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะโดยมีนางปนัดดานวรัตน์นะคะแม่บ้านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนค่ะนายบุญส่งชัยมณีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำพูนบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่รวมถึงญาติพี่น้องและประชาชนร่วมมอบดอกไม้ให้กำลังใจแก่นักรบชุดขาวหรือทีมบุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดลำพูนค่ะเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นค่ะ
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดลำพูนที่เดินทางไปปฏิบัติงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับมีจำนวน เก้า ท่าน ประกอบด้วยแพทย์เภสัชกรและก็พยาบาลครับโดยการเดินทางในครั้งนี้ครับเพื่อไปช่วยแบ่งเบาภาระทีมแพทย์และสาธารณสุขของกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีความสมัครใจเดินทางไปนะครับซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวครับก็จะขึ้นกับความพร้อมของแต่ละจังหวัดหากในพื้นที่จังหวัดสถานการณ์ไม่หนักจนเกินไปก็สามารถสนับสนุนบุคลากรไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ที่มีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงได้ครับ